อาวาระดิถี ศักราชใหม่ปีนี้ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดธรรมิกาวาส และวัดพุทธวิชนาราม และสถานที่ปฏิบัติพุทธเกษตร ขอ อำนวยอวยพรให้สาธุชนพุทธบริษัท สาธุชนทั้งหลาย ทั้งบ้านไกลบ้านใกล้ ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งในสถานที่แห่งนี้ จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติ สิ่งใดที่ข้องขัดในชีวิตไปขอให้ตลทานหาย ขอให้สิ่งนั้นอย่าเจ็บอย่าจนอย่าข้นอย่าแค้น อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุขเจริญลาภเจริญผลเจริญยศ เจริญมั่งเจริญมีเงินมีทอง ใช้ตลอดปี 2569 ตลอดไป ทุกคนทุกท่านเทอญ